เดินเข้าป่าแต่เช้าเลยวันนี้มาดูเห็ดสิ เห็ดมันบานหรือยัง มันไม่บานหรอก มันหนาว หนาวมากเลย ฝนก็ตกทุกวันเนี่ย เว้ย พ่นสะเงาะขึ้นหน่อยหนึ่ง ออกมาจากหลืบนี่ ได้กินบ่ในแนวนี่ มีแต่รอยขามันเนาะ ขามันแต่ปีที่แล้วนี่พี่น้องเห็นไหม นี่ ขามันตั้งแต่ปีที่แล้วนั่น ไหนล่ะ ไอ้ง้างขึ้นสิ โอ้ย เจ้ามาเกิดหน่อยแท้ มันบ่ทันได้ฮอดยามมันแท้ๆ พุ้นนะ อ้าย มันอันนั้น พอสิได้ใส่อันนั้นบ่ ใส่แกงหน่อไม้เมียดกันอยู่บ่ บ่ทันได้โผล่ดอกพี่น้อง ได้ส่ำนี้ล่ะ ฝนมันตกแล้วทีนี้ ถ้ามันไม่หนาวนะ ถ้าฝนตกแบบนี้เนี่ย เต็มขอนพี่น้อง ปีที่แล้วเนี่ยเต็มขอน แต่ปีนี้มันหนาว มันยังหนาวอยู่พี่น้อง มันอาจจะหลงดีใจตอนที่ว่าอากาศอุ่นลง อุ่นขึ้นนิดนึงประมาณ 2-3 วัน แล้วทีนี้มันถึงได้เกิดไง ก็เดี๋ยวรอเบิ่งพี่น้องว่าถ้าหน้าหายหนาวแล้วนี่เต็มขอนพี่น้อง บ่ต้องห่วงหม่องนี้นี่ ที่เราเคยกินนะ เต็มขอนอะยะ <coughs> อันนี้ก็สิเป็นอันเห็ดหูหนูตัวนี้ สิมาเก็บอันใบอันนี้อีกก่อน กระเทียมก่อน อันมื้อนั้นเอามีดมาหลงจักเอาไปไว้ไสมึงเนี่ย หลงเอามีดถิ่มไสบุก็บ่ฮู้ ข้อยก็งึดกับของ เอาไปไว้ในป่านั่นแหละ แล้วทีนี้ หลงเอามีดไปถิ่มมึงเนี่ย อันไอ้ส่วนมันเอาไปสองอย่างเนาะ เอาเทิงพลั่วเทิงอันนั้น บัดมาก็คือสิถิ่มมีด แล้วก็เอาพลั่วมานะพี่น้อง เพราะว่าเอาพลั่วไปตักเหง้ามันเอามาปลูกหั้นนะ มันก็อยู่ที่เจ้าของนี่แหละ แต่ว่าหั่นข้อยอยากเอามาปลูกใกล้หูใกล้ตาข้อยแน่นะ ข้อยเอามาปลูกใส่กระถาง ให้ข้อยได้เชยชมแน่หั้นนะ เงิดคน เอามีดไปถิ่มก็เป็น อันเอาอาวุธมาหลายปานว่าเจ้าของสิเฮ็ดได้ โอ้ย ข้อยก็บ่แบกดอกเด้อ เหนื่อยวะ เอาแม่มันไว้นี่อะ ข้อยเอาแนวตัดอันนั้นมาตัว แนวตัดไม้ตัดหยังนะ เทิงตะกร้า เทิงตะกร้าผัก ตะกร้าอันนี้ โอ้ย เงิดหลาย เอาอุยุอะยะมา ใส่ละอันถุงมือข้อยหั่นนี่ หาถุงมือก่อน อยู่ไสซ้ำดอกบัด โอ้ เงิด เบิ่งเด้อ ฟังข้อยเว้าไปซะก่อนพี่น้อง ข้อยหาถุงมือก่อน เออ นี่พอละ หาแหลกหลากมึงเอ้ย หาแหลกหลากมึงเอ้ย เนาะ <laughs> หาตรำไตรตัวนี้ ใส่ถุงมือก็เอาปากคาบเอา เดี๋ยวล่ะ ลืมมันเอา ลืมเอามาอีกแต่บ่ เอามีดด้ามใหม่มาแต่บ่ เอาด้ามใหม่มาแล้วมีดน่ะ มันแซ่บอยู่พี่น้อง เอาไปอันนั้นน่ะ เอาไปคั้นส้มมื้อน่ะ มันก็แซ่บเนาะ เห็นนะ ใส่นี่เนาะ สิดินเข้าปาก มันเว้าดูบ่จักละ สิถ่าให้มันอันนี้มันก็ สิถ่าให้มันยาวๆเนี่ยมันก็อันนั้น นั่นก็ยังหนาวอยู่ แฮงว่าวันพุธสิอันหิมะพร้อมพุ้นเด้พี่น้อง อากาศมันแหม เขาพยากรณ์ว่า วันพุธหิมะตกว่าซั่น โอ้ย จะมันมาตกตายแม่นหยังอีก เข้าป่าบ่ม่วนบ่แม่นหยังดอก ถ้าหนาวๆนี่ละซังเด้ เห็นบ่ ไม่สุนทรีนำเด้ <laughs> อารมณ์บ่สุนทรีเด้ อารมณ์บ่ดี หน้าตายังบ่ดีอีกต่างหากพุ้นแล้ว สิไปคั้นส้มไว้แต่กินกับป่นนะ ซื้อปลาทูมา บ่แม่นปลาทูดอก ปลาซาบะบ่ ซื้อมาย่างให้แมวแล้วก็ให้เจ้าของนำ กิน มันก็คือปลาทูใหญ่หั่นล่ะ มันก็แซ่บอยู่ หอมอยู่ เนื้อมันหลายกว่าเนาะ ก็แซ่บ เอาพอได้กินกับป่นกับแจ่วอยู่เด้นี่ ต้องมาเอา บ่ได้มาเอามื้อหนึ่งบ่ ย่างเข้าป่าซื่อๆ แต่ว่าบ่ได้ขุดนะ มื้อหนึ่งมีอยู่ ย่างเข้ามาเลาะป่าซื่อๆนะ แต่ว่ามื้อนี้ต้องเอา อิหยัง เพิ่นว่าผักอิหยังนอนนี่ มันผักติ้วบ่ เดี๋ยว เดี๋ยว บ่แม่นหยังได้ซิมเด้เจาะๆนี่ โอ้ยซิมไปทั่วข่อยก็เลย โอ้ยหนออีหยังอีกเนาะนี่ขาวๆนี่เอาอีกแล้วเบิ่ง ข่อยอยากฮู้อีกแล้วนี่ หนออีหยังข่อยเปิดเบิ่งกันนะ หนออีหยัง หนออีหยังวะ เสียงนกลั่นปวดๆ เสียงนกอัน มันลั่นแขวบ่ปวดๆอยู่นะ เออมันจิกต้นไม้ว่าสิว่า ตกปกตกปกอยู่นะ เลี้ยวไปทางไหนดี ทางนี้ก่อนเอ้ยทางนั้นค่อยไปดูเห็ด ป่วยมาทางนี้ก่อนตัว เอ้า มาขึ้นซะบ่ แต่เมื่อวานนี่ซื้อเนื้อมา สิไปผัดใส่เนื้ออ่อมใส่เนื้อตัว เนี่ยมันแซ่บอ่ะ ได้เนื้อมาแล้วก็เข้าป่าทัน มันก็มีพอได้กินอยู่ หั่นละ ได้ทีละกระปุกเอาไปอันคั่นไว้ทีละกระปุก ที่เหลือก็กินกับป่นกับหยังไปหั่นนะ ก็ขนมจีนขนมเจินไป ได้หมดน่ะ เอ้า